จังหวัดแพร่จัดงาน ห้า ธันวาคม วันดินโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ดินที่สมบูรณ์ สู่เมืองที่สมดุล เกื้อกูลชีวิต เพื่อที่น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาครับ ที่สถานีพัฒนาที่ดินแพร่ ตำบลทุ่งศรี อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่โดยสำนักงานพัฒนาที่ดินแพร่ พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายในจังหวัดแพร่ ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ จัดงานวันดินโลก ห้า ธันวาคม Healthy Soil for Healthy City ดินที่สมบูรณ์สู่เมืองที่สมดุล เกื้อกูลชีวิตครับ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และเชิดชูพระเกียรติยศแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในฐานะทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม รวมทั้งเพื่อสร้างการรับรู้และตระหนักในความสำคัญของทรัพยากรดินครับ ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธี โดยมีนายณัฐพิสิทธิ์ เถระรัชชานนท์ ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินแพร่ กล่าวรายงานการจัดงาน และหัวหน้าหน่วยงานราชการ ประชาชน นักเรียนเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีครับ ภายในงานมีกิจกรรมการจัดนิทรรศการจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการรักษาดิน ตามประเด็นการจัดงานในปีนี้ครับ คือดินที่สมบูรณ์สู่เมืองที่สมดุล เกื้อกูลชีวิต รวมทั้งการออกร้านตลาดนัดจากเกษตรกร ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ